จะมีอีกหนึ่งเคสเนาะที่เราเจอบ่อยๆก็คืออยากเปลี่ยน เขาบอกว่ามันไม่ดีแล้วมันต้องเปลี่ยน
อยู่กับงานช่วงล่างกันบ้างนะคะ วันนี้นะอยู่กันกับรถ BMW คันนี้เป็น
ใช่ครับ
F10 ใช่ไหมคุณต้า
ใช่ครับเป็น BMW F10 520D นะครับดีเซล
ใช่เป็นคันที่เราดูแลกันมาอย่างยาวนานนะคะ
ใช่แล้วครับ
วันนี้ลูกค้ามาด้วยอาการอะไรบ้างคุณต้า
จริงๆอ่ะไม่ได้มาอาการพวกนี้ <laughs> ลูกค้ามาด้วยอาการฉีดน้ำฝนไม่ออก
ค่ะ
ฉีดน้ำฝนไม่ออกอันนี้เราก็เปลี่ยนมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ตรวจเช็คเอาไปลองขับลอง
ค่ะ ค่ะ
test ให้ลูกค้าดูเนาะว่ารถมีอาการผิดปกติอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาตรวจเช็คเจอก็คือไฟเบรกโชว์นะครับพอถอดเบรกออกมาผ้าเบรกหนาอยู่นะครับผ้าเบรกเหลือเยอะ
ไฟเบรกโชว์แต่ว่าผ้าเบรกเหลืออยู่ค่ะ
ใช่ แต่ว่าจานเบรกนะครับมันบางนะครับ
นี่
นี่บางยังไงเดี๋ยวดูนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปเทียบกัน มันหมดสเปคไปแล้ว นี่เห็นไหม ต่างกันค่อนข้างเยอะ
นี่นะ นี่คือเราจะต้องถ่ายวัดขนาดนะคะได้ใช้เครื่องมือวัดที่เป็นมาตรฐานของการวัดจานเบรกนะแล้วส่งให้ลูกค้าดูนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้คือการทำงานของพวกเรานะ
ใช่
ไม่ได้เดินมาถึงแล้วพูดบอกว่าอันนี้จานเบรกบางแล้วต้องเปลี่ยนนะไม่เอานะ
ใช่
อันนี้ต้องเล่านิดนึงเราเคยเจอนะคุณต้าเนาะ
ใช่เพราะว่าจานเบรกมันจะมีสเปคบอกอยู่อ่ะตรงนี้เห็นชัดหน่อยเห็นไหม
ใช่เขาจะมีสเปคบอกเลยใช่
เขาจะเขียนเลย มิลก็คือห้ามต่ำกว่า 22.4
นี่ ใช่ใช่
ไอเนี้ยเหลือ 18 กว่า 19 นะครับถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ก็เบรกอยู่แต่ว่าถ้ามันเจออุบิเหตุกระทันหันหรือว่ามันมีความร้อนเนี่ยมันก็จะเกิดอันตรายกับเราไม่รู้ว่าอันตรายนั้นอาจจะจานแตกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราบอกไม่ได้เพราะว่ามันต่ำกว่ามาตรฐานที่เขากำหนดไว้แล้วนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่ง ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็แนะนำนะครับลูกค้าก็เลยจัดการนี่ครับเปลี่ยน
เปลี่ยนชุดใหม่เลยนะคะ
แต่ถ้าเบรกหนาอยู่แล้วก็
จัดไปชุดใหม่ไฟกระพริบอันนี้น่าจะเป็นน้ำมันเกียร์
น้ำมันเกียร์ ใช่ลูกค้าบอกว่าเอ๊ะน่าจะไม่ได้ถ่ายนานแล้วนะอะไรเงี้ย
ค่ะ
นี่ครับก็จัดการเลยครับนี่
เหมือนเดิมเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ก็จะต้องมีการเปลี่ยนกองเกียร์นี่ค่ะเห็นอยู่นี่คุณผู้ชมเห็นนะนี่ค่ะ
ดำมากเลย ใช่ในรูนี่เห็นปะ แต่รูนี้ รูกอง รูกองใหม่ก็จะใสๆใช
แล้วดูตอกองใหม่ขาวจั่วเลย นี่นะคะ
่
แล้วก็ตัว Liqui Moly เป็นตัวที่มี number รองรับกับรถลูกค้าอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
มีลูกค้าเคยถามเหมือนกันค่ะว่าตรงรุ่นไหมอย่างนั้นอย่างนี้เขามี part number รองรับสำหรับตัวรถโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นหมดความกังวลใจได้
นี่ ใช่แล้ว
part พวกนี้ก็เป็นตรงรุ่นทั้งหมดเพราะว่าถ้าไม่ตรงรุ่นมันจะใส่ด้วยกันไม่ได้
ใช่แล้วครับ
ตัวน็อตตัวเกลียวเนี่ยค่ะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยพวกเนี้ย
<laughs>
มันจะใส่ด้วยกันไม่ได้ฉะนั้นไม่ต้องมาถามเราเลยว่าใส่ไม่ตรงรุ่นหรือเปล่านี่เลยนะคะมันเหมือนกันหมดเลยเนี่ยพินเพลินขอบเขิบนะคะ
ใช่
โอเคในส่วนของเบรกก็เรียบร้อยแล้วคุณต้าอธิบายให้ฟังแล้วแล้วก็มีตัวอย่างคลิปที่เราเดี๋ยวหวานจะแนบคลิปคุณต้ายังเก็บคลิปไว้อยู่ไหม ได้เก็บคลิปที่ส่งให้ลูกค้าดูไหมที่วัดขนาด
มีอยู่ว่ะ
มีป่ะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ไม่เป็นไรถ้ามีเดี๋ยวหวานจะแทรกให้แต่ถ้าไม่มีหวานแปะไว้คลิปหน้าแล้วกันว่าถ้ามีครั้งต่อไปเดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะฉะนั้นเพื่อความอุ่นใจเราทำกันแบบนี้คุณผู้ชมมั่นใจได้ไม่ใช่มาถึงเราจับเปลี่ยนจับโซซัสโซเซว่าอันนั้นชำรุดอันนี้ชำรุดไม่ใช่นะคะเรามีหลักฐานเรามีการยืนยันให้คุณผู้ชมมั่นใจได้นะการทำงานที่จริงใจค่ะ
เออ ใช่ครับ ใช่แล้วครับ ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเคสเนาะที่เราเจอบ่อยๆก็คืออยากเปลี่ยน เขาบอกว่ามัน มันไม่ดีแล้วมันต้องเปลี่ยน
เขาใช้คำมาตรฐานเขาบอกว่า
เออ
ไปเช็คจากที่อื่นมาแล้วบอกว่าค่าต่ำกว่ามาตรฐานเราก็เลยบอกอ๋องั้นเราขอดูหน่อยได้ไหมมันต่ำยังไงเพราะว่าเราเช็คแล้วมันไม่ต่ำเราจะได้นำมาตรวจสอบเพื่อเปรียบเทียบกันปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะเป็นการบอกปากเปล่า
ใช่ ใช่ ใช่ครับ อืม
เราก็เลยอ๋อโอเคค่ะเราก็ถ้ามันยังใช้ได้อยู่ เราก็ให้ใช้ไหม
ใช่ก็คือเราวัดนะครับเราจะวัดโค้ดวัดความหนาซึ่งถ้ามันอยู่ในค่ามาตรฐานเนี่ยเราก็ไม่รู้จะเปลี่ยนไปทำไมนะ
อ่า อืม เออเนาะเราก็บอกลูกค้าตรงๆใช่ใช่ไปเปลี่ยนในจุดที่สำคัญดีกว่าเช่นอันเนี้ยชำรุดและถึงเวลาแล้วควรจะเปลี่ยนอันนี้เราก็จะแนะนำกันตามระบบอยู่แล้วนะคะ
คือเราไปเสียเงินโดยที่ไม่ได้เป็นเหตุที่ต้องเสีย ใช่แล้ว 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 ใช่แล้วครับ
อันนี้คือการทำงานของพวกเราอยู่แล้วฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนถูกใจการทำงานแบบนี้ฟังแล้วโอเคมั่นใจกับพวกเราติดต่อสอบถามมาตามช่องทางที่เราให้ไว้ได้เลยนะคะนัดวันกันเข้ามาใช้บริการได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
ใช่แล้วครับ ขอบคุณครับ